ที่หมอบอกแล้วว่าการที่เราติดไวรัสเนี่ยถ้ามันมีการอักเสบขึ้นสูงจะทำให้เราเจ็บหนักเพราะฉะนั้นเนี่ย จากสถานการณ์ช่วงนี้เนาะว่าวัคซีนเราเนี่ยขาดแคลนไม่พอเพียงนะครับแล้วก็ตอนนี้เตียงโรงพยาบาลก็ค่อนข้างเต็มแล้วทีเนี้ยเราจะดูแลตัวเองยังไงกันได้บ้างนะครับกลุ่มคนที่หมอเป็นห่วงที่สุดเนาะก็คือกลุ่มที่1ก็คือจะเป็นกลุ่มคนสูงอายุแล้วก็กลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มคนที่มีโรคเรื้อรังต่างๆเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่เสี่ยงนะครับว่าเวลาที่ติดแล้วเนี่ยเขาจะเจ็บหนักทีเนี้ยจะดูแลคนกลุ่มนี้ยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ลองมาฟังกันดูจริงๆก็มีกลุ่มที่3ด้วยนะกลุ่มที่3เนี่ยก็คือเป็นคนอ้วนนะครับเพราะว่าคนอ้วนเนี่ยมีความเสี่ยงสูงเช่นกันนะครับมันมีงานประชุมเนาะเป็นงานประชุมเนี่ยระดับโลกเกี่ยวกับในภาวะที่มันระบาดเยอะอย่างเงี้ยเราจะป้องกันตัวเองยังไงได้บ้างก็คือข้อสรุปออกมาเนี่ยจะมีเรื่องของให้คนเนี่ยทานเพื่อป้องกันนะจะมียา1ตัวที่ให้กินป้องกันกับวิตามินอีก5ตัวเอาเรื่องของวิตามินก่อนละกันวิตามินเนี่ย5ตัวมีอะไรบ้างนะครับอย่างที่1คือวิตามิน D นะครับให้เลือกทานวิตามิน D3 ขนาด 5,000 IU ทานวันละ1เม็ดการเลือกวิตามิน D3 เนี่ยให้เลือกแบบที่มันเป็น softgel แล้วข้างในเป็น oil แบบนี้จะดีกว่าที่เป็นแคปซูลแล้วข้างในเป็นผง ข้อที่2อันนี้หาซื้อง่ายเลยคือวิตามินซีวิตามินซีเนี่ยในช่วงนี้เนาะอยากให้ทานสักประมาณวันละ 2,000 มิลลิกรัมขึ้นไปซึ่งวิตามินซีเนี่ยถ้าเลือกในฟอร์มที่เป็น sustain release ได้จะดี sustain release เนี่ยคือวิตามินซีจะค่อยๆปล่อยออกมาและร่างกายเราค่อยๆดูดซึมได้นะครับจะสามารถดูดซึมวิตามินซีได้ดีกว่าต่อมาตัวที่3ก็คือ zinc การเลือกทาน zinc เนี่ยให้เลือกทานในฟอร์มที่เป็น chelate zinc นะครับ chelate zinc เนี่ยคือจะเป็นสังกะสีในฟอร์มที่เป็นกรดอะมิโนหรือเป็นโปรตีนการได้รับแร่ธาตุเนี่ยถ้าเราได้รับในฟอร์มที่เป็น chelate หรือเป็นโปรตีนมันก็จะปลอดภัยนะครับเป็นพิษน้อยนะครับต่อมากลุ่มที่4นะครับคือเมลาโทนินจริงๆแล้วตามโปรโตคอลที่เขากำหนดมาเนี่ยเขาให้ทานที่6มิลลิกรัมนะครับแต่โดยส่วนตัวหมอเองแล้วเนี่ยหมอมองว่าทานสัก 1-3 มิลลิกรัมก็พอแล้วเมลาโทนินเนี่ยมีอยู่แล้วในร่างกายของเราเวลาที่เราจะหลับเนี่ยสมองเราจะสร้างเมลาโทนินออกมาเพื่อให้เรานอนหลับได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพบว่าเมลาโทนินเนี่ยมีส่วนช่วยป้องกันได้นะครับถ้าสังเกตดูนะในเด็กๆโอกาสติดจะน้อยแล้วก็ถึงติดอาการก็ไม่รุนแรงนะครับเขาพบว่าในเด็กเนี่ยมีเมลาโทนินสูงกว่าผู้ใหญ่แล้วก็คนสูงอายุแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่5เนี่ยคือเคอร์ซิตินเคอร์ซิตินเนี่ยเขาแนะนำให้ทานอยู่วันหนึ่ง250 มิลลิกรัมเคอร์ซิตินเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนาะที่มาจากพวกหอมแดงในบ้านเราอาจจะหายากหน่อยถ้าส่วนตัวหมอแนะนำเนี่ยอาจจะไปทานเป็นพวก fish oil แทนก็ได้นะครับเวลาเลือกทาน fish oil เนาะก็คือให้เลือกทาน fish oil ที่มี EPA เด่นนะครับเม็ด 1,000 มิลลิกรัมเนี่ยให้เลือกดูว่ามี EPA เกิน 500 มิลลิกรัมขึ้นไปจะดีนะครับ การที่เราติดไวรัสเนี่ยมันมี 3 ระยะด้วยกันนะครับระยะที่ 1 คือระยะที่ไวรัสเนี่ยติดเข้ามาพอเวลาติดเข้ามาแล้วเนี่ยไวรัสก็จะแบ่งตัวเพิ่มปริมาณขึ้นในร่างกายเราระยะที่ 2 เป็นระยะที่มีการอักเสบสูงขึ้นอย่างมากซึ่งเวลาที่เราจะเจ็บหนักเนี่ยเราจะเจ็บหนักจากระยะที่2เนี่ยแหละพอเวลามีการอักเสบสูงขึ้นอย่างมากแล้วเนี่ยมันจะเจ็บหนักตามมาคือมันก็จะมีอวัยวะภายในล้มเหลวระบบทางเดินหายใจล้มเหลวปอดอักเสบไตวายนะครับต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องป้องกันเราต้องป้องกันการอักเสบนะครับการที่เราให้พวกสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปไม่ว่าจะเป็น quercetin หรือเป็น fish oil เนี่ยมันเพื่อป้องกันการอักเสบเพื่อช่วยควบคุมการอักเสบให้ดีขึ้นนะครับและนี่ก็คือ 5 วิตามินที่เขากำหนดมานะว่าให้ทาน 5 ตัวนี้แต่ว่าส่วนตัวนะถ้าเกิดจะเอาหาง่ายๆอย่างน้อยขอให้ทาน 3 ตัวนี้คือ D C Zinc นะครับแต่ว่าถ้าได้ทาน fish oil ด้วยเมลาโทนินด้วยก็จะดีมากที่สุดนะครับวิตามินเนี่ยหมอบอกเลยว่าสามารถทานได้ทุกคนคนที่เป็นผู้ใหญ่ทุกคนสุขภาพแข็งแรงดีอายุน้อยอายุมากมีโรคประจำตัวไม่มีโรคประจำตัวทานได้ทั้งหมดแต่ทีนี้ในโปรโตคอลที่เขาประชุมกันเนี่ยเขาจะมีเรื่องยาเข้ามาด้วยนะครับยาคือยาไอเวอร์เมกตินนะครับผมไอเวอร์เมกตินเนี่ยเป็นยาถ่ายพยาธิซึ่งจริงๆแล้วไอเวอร์เมกตินเนี่ยมีฤทธิ์เรื่องของ1ก็คือเรื่องของฆ่าพยาธิแล้วก็มีฤทธิ์เรื่องของการต้านไวรัสแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีนำมาใช้ในเรื่องของการรักษามะเร็งด้วยในเรื่องของการใช้เป็นพวกแพทย์ทางเลือกที่เอามารักษามะเร็งนะทีนี้ตอนนี้เขาก็กำหนดมาแล้วว่าให้ทานไอเวอร์เมกตินได้ในการป้องกันไอเวอร์เมกตินเวลาทานป้องกันเนี่ยให้ทานสัปดาห์ละครั้งเดียวทานเนี่ย12 มิลลิกรัมสัปดาห์ละครั้งนะครับทานไปได้เรื่อยๆเพื่อใช้ในการป้องกันทีนี้ตอนนี้เนี่ยงานวิจัยเกี่ยวกับไอเวอร์เมกตินเนี่ยมีออกมาค่อนข้างเยอะเลยเขาวิจัยในบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะครับแล้วให้ทานไอเวอร์เมกตินในการป้องกันเขาพบว่าสามารถลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้ถึง 73% ตัวเลขเนี่ยถือว่าสามารถป้องกันได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสรุปนะก็คือว่าการประชุมในระดับโลกเนี่ยเนาะที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยกว่า 20 คนระบุมาว่าให้ใช้ไอเวอร์เมกตินกับวิตามินอีก 5 ตัวในการป้องกันนะครับผมทีนี้ส่วนตัวความคิดเห็นหมอเองนะหมอมองว่าในกลุ่มคนที่ไม่เสี่ยงเช่นกลุ่มคนที่อายุไม่เยอะไม่ได้มีโรคเรื้อรังต่างๆแล้วก็ไม่ได้ไปในที่เสี่ยงมากมายฉีดวัคซีนแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาก็ได้อาจจะทานแค่วิตามินต่างๆก็พอนะครับแต่ในคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะเช่นโรคเรื้อรังเยอะๆเป็นเบาหวานความดันหัวใจต่างๆหลายโรคเลยแล้วอายุค่อนข้างเยอะการกินไอเวอร์เมกตินหมอมองว่ามีส่วนช่วยได้หมอมองว่าการทานไอเวอร์เมกตินสัปดาห์ละ1เม็ดเนี่ยไม่ได้มีข้อเสียใดๆการทานไอเวอร์เมกตินเนี่ยถ้าเกิดทานในปริมาณเยอะและทานต่อเนื่องหมายถึงว่าทานทุกวันต่อเนื่องยาวๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของทำให้ตับอักเสบได้หมอเองหมอยังมองว่าในผู้ป่วยโรคเรื้อรังแล้วก็คนอายุเยอะๆเนี่ยการทานสัปดาห์ละครั้งมีประโยชน์มากกว่าผลเสียนะครับแต่ว่าตามโปรโตคอลนะเขาให้ทาน12มิลลิกรัมสัปดาห์ละครั้งแต่ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ติดเชื้อแล้ว เขาจะให้ทานไอเวอร์เมกติน 12 มิลลิกรัมทุกวัน ต่อเนื่องกันประมาณ 5-7 วัน ซึ่งกลุ่มคนที่ติดแล้วเนี่ยให้ทานไอเวอร์เมกตินทุกวันเลยนะครับตัวที่จะช่วยป้องกันผลข้างเคียงเนาะก็คือแนกลองนะครับหรือว่าฟูมูซิลเป็นตัวเหมือนยาละลายเสมหะ ซึ่งทุกคนสามารถหาซื้อได้เองเลยตามร้านยาทั่วไปนะครับให้ทานวันละ 600 มิลลิกรัม จะช่วยป้องกันเรื่องของตับได้นะครับมีคนบอกว่าเอ๊ะตัวไอเวอร์เมกตินเนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะครับทีนี้หมอจะบอกว่าจริงๆแล้วโดยตัวไอเวอร์เมกตินเนาะมันใช้น้อย ถึงราคาต่อเม็ดจะแพง แต่ว่าเมื่อเทียบกับยาต้านไวรัสเนาะเราต้องทานในปริมาณที่มันเยอะมากนะครับยาต้านไวรัสเนี่ยวันแรกเนี่ยเราต้องทานประมาณ 18 เม็ดวันต่อๆไปต้องทานเหลือประมาณสัก 8 เม็ดซึ่งปริมาณที่ใช้มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนยาถ้าเราใช้ยาต้านไวรัสเนี่ยมีต้นทุนสูงกว่าการใช้ไอเวอร์เมกตินแน่นอนนะครับสมมุติว่าถ้าเราติดแล้วเนาะแล้วเรายังหาเตียงไม่ได้หาโรงพยาบาลไม่ได้นะครับให้รีบกิน แต่เวลากินเนาะหมอจะแนะนำให้กินคู่กันกับฟ้าทลายโจรเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่หาไอเวอร์เมกตินไม่ได้ ถ้าป่วยนะครับก็กินฟ้าทลายโจรไป แต่ว่าในส่วนตัวหมอนะ ถ้าในคนที่สูงอายุมีโรคเรื้อรังเยอะๆนะ ถ้าจะรักษาหมอแนะนำให้กินไอเวอร์เมกตินคู่กับฟ้าทลายโจรกินคู่กันเลย หมอเชื่อว่าจะช่วยได้ดีกว่านะครับ แล้วก็หมออยากให้รีบรับประทาน ถ้าพอรู้ตัวปั๊บให้รีบรับประทานเลย เพราะว่าการที่เรากินเร็วกินเร็วกินช้ามีผลต่างกันนะ อย่างโปรโตคอลระดับโลกเนี่ยที่เขาระบุมาเนาะเขาประชุมกันมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าติดแล้วให้กินไอเวอร์เมกตินนะครับวันละ 12 มิลลิกรัม แต่ถ้าคุณกินช้า หมายความว่าคุณรักษาช้าเนี่ย คุณจะต้องกินเบิ้ลเป็น 2 เท่า หมายความว่าคุณต้องกินวันละ 24 มิลลิกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอไม่อยากให้ทานยาเยอะอยู่แล้วนะครับ หมออยากให้ทานขนาดน้อยๆ เพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าเป็นปั๊บให้กินเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวหมอจะพูดเรื่องฟ้าทลายโจรให้เราสบายใจกัน ฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นตัวช่วยเราได้เยอะนะครับ ต้องบอกก่อนว่าฟ้าทลายโจรเนาะ ตอนนี้มีข้อมูลเนาะที่พิสูจแล้วว่ามันได้ผลในการใช้ต้านไวรัสนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยนะครับที่ทำในด่านกักกันโรค อันนี้ทำเนี่ยวิจัยนี้เขาเรียกว่าเป็น RCT นะครับ RCT เนี่ยถือเป็นวิจัยที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อถือได้เลยนะครับทำในกลุ่มคนประมาณ 60 คนที่ด่านกักกันโรคนะเขาพบว่าได้ฟ้าทลายโจรเห็นไหมว่าตัวเลขเนี่ยฝั่งได้ฟ้าทลายโจรเนี่ย29 คนเขาวัดอะไรบ้างเขาวัด 1 ปอดอักเสบมีไหม0ไม่มีคนเป็นปอดอักเสบเลย แล้วเขาวัดอีกอย่างหนึ่งเขาวัด CRP CRP เนี่ยคือค่าการอักเสบของร่างกาย ในกลุ่มคนที่ได้ฟ้าทลายโจรเนี่ยไม่มีใคร CRP สูงเกิน 10 เลยนะครับ กลับกันเรามาดูกลุ่มคนที่ได้ยาหลอก ได้ยาหลอกหมายความว่ากลุ่มนี้ไม่ได้ฟ้าทลายโจร ในกลุ่มนี้เนี่ย 28 คนที่ไม่ได้ทานฟ้าทลายโจรเนี่ยพบว่ามีค่า CRP สูงกว่า 10 คือหมายว่ามีค่าการอักเสบที่สูงขึ้นเนี่ยประมาณ 7.9% แล้วก็มีคนที่ลงปอดปอดอักเสบเนี่ยประมาณ 10% อันเนี้ยก็เป็นหลักฐานอีกอย่างหนึ่งว่าช่วยได้นะครับหมอจะบอกว่าตอนนี้เรากลัวไอ้ไวรัสตัวนี้กลัวกันมากๆเลยเนาะแล้วพอเวลาที่เรากลัวมากเครียดมากเนี่ยความกลัวความเครียดเนี่ยส่งผลทำให้ภูมิตกแน่นอนซึ่งภูมิเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะต้องเอาไปจัดการไวรัสหมอบอกเลยว่าจริงๆแล้วกฎ3ข้อเนาะในการที่เราจะรักษาไวรัสเนี่ยต้องทำยังไงนะครับข้อที่1ดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้ดีเพราะว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแหละเป็นตัวที่จะจัดการไวรัสเป็นตัวฆ่าไวรัสส่วนที่2เนี่ยเราก็ให้สิ่งที่ต้านไวรัสได้นะครับเหมือนให้ยาต้านไวรัสหรือว่าเช่นฟ้าทะลายโจรอย่างเงี้ยนะครับช่วยต้านไวรัสได้การให้ไอเวอร์เมกตินนะครับช่วยต้านไวรัสแล้วก็ส่วนที่3เราต้องควบคุมการอักเสบให้ได้ที่หมอบอกแล้วว่าการที่เราติดไวรัสเนี่ยถ้ามันมีการอักเสบขึ้นสูงจะทำให้เราเจ็บหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่3คือเราต้องควบคุมการอักเสบให้ได้ซึ่งการควบคุมการอักเสบเนี่ยหมอเองหมอก็จะนิยมในการให้ fish oil ในเรื่องของการลดการอักเสบนะครับซึ่ง fish oil ที่หมอแนะนำเนาะหมอแนะนำให้ทาน EPA ที่ได้ 50% ขึ้นไปในเม็ด 1,000 มิลลิกรัมเนี่ยขอให้มี EPA 500 มิลลิกรัมขึ้นไปนะครับให้ทานอย่างน้อยนะต้องได้ EPA 1,000 มิลลิกรัมขึ้นไปนะครับถ้าเกิดในคนสูงอายุเนี่ยบางทีเนี่ยหมอให้บางทีให้ 2-4 เม็ดเลยนะครับผมให้ปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับการเสริมภูมิเนี่ยมีอีก2สิ่งที่ทำได้ง่ายๆในการเสริมภูมินะครับข้อที่1อย่าเครียดเราเครียด4นาทีเนี่ยภูมิเราจะตกไป4ชั่วโมงเลยนะยิ่งเครียดภูมิยิ่งตกเวลาที่เราเครียดนะร่างกายเราจะสร้างสารอักเสบขึ้นมาค่าการอักเสบจะยิ่งสูงถ้าเราเครียดนะครับอย่างที่2คือเรื่องนอนนอนให้เร็วนอนให้พอนอนหัวค่ำหน่อยนะครับ 3-4 ทุ่มนอนได้แล้วนะครับเวลาเรานอนดึกจะทำให้ภูมิคุ้มกันเราแย่ลงนะครับเวลาเรานอนดึกเนี่ยจะทำให้ภูมิเราแก่ลงเห็นไหมว่าทำไมคนสูงอายุเวลาติดแล้วถึงหนักนะครับเวลาคนสูงอายุขึ้นเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายมันชราภาพลงรวมทั้งเซลล์ภูมิคุ้มกันด้วยนะครับเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยก็แก่ลงนะครับเซลล์ภูมิคุ้มกันแก่ลงก็เลยมีประสิทธิภาพในการมาสู้ไวรัสได้ไม่ดีนะครับทีนี้หมอบอกไปแล้วว่าถ้าจะป้องกันให้ใช้ไอเวอร์เมกตินนะครับ12 มิลลิกรัมสัปดาห์ละหนแต่ถ้าใช้รักษาหมอใช้ไอเวอร์เมกตินนะครับคู่กับฟ้าทลายโจรใช้คู่กันเลยร่วมกับให้กินแนกลองหรือว่าฟูมูซิลร่วมด้วยเพื่อช่วยป้องกันเรื่องของตับนะครับเวลาที่เลือกซื้อฟ้าทลายโจรเนาะให้เลือกฟ้าทลายโจรที่มีสารออกฤทธิ์ andrographolide นะครับเกินกว่า180 มิลลิกรัมขึ้นไปนะครับทานต่อเนื่องไปทั้ง2อย่างเลย 5-7 วันนะครับวิตามินต่างๆถ้าทานร่วมด้วยได้ยิ่งดีมี fish oil ได้ยิ่งดีเพราะว่าช่วยป้องกันการอักเสบนะครับ